นายอดิศักดิ์ ตันติวรวงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และพลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการลดภาระหนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยนายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน และนายพินิจศักดิ์ สุวรรณรัง ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือ สกสค ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงดังกล่าว ณ ห้องเทพหัสดิน อาคารสำนักงานคณะกรรมการสกสค โดยมีนายแพทย์กำจร ตันติยกวี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คณะผู้บริหารธนาคารออมสิน และสื่อมวลชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับโครงการลดภาระหนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสิน และสำนักงานคณะกรรมการสกสค เพื่อสนองนโยบายรัฐบาล ในการบรรเทาความเดือดร้อนด้านหนี้สิน ที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องประสบ ซึ่งคาดว่าจะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน
เดิมเนี่ยเราแก้แบบไม่เบ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็ไม่บูรณาการ เที่ยวนี้เนี่ยเราจะทำให้การแก้ไขหนี้สินนอกระบบของครูเขาเนี่ยทำแบบบูรณาการเลย และเมื่อเป็นแบบบูรณาการเราเชื่อว่ามันจะไม่กลับมาเป็นหนี้นอกระบบ
การแก้ไขหนี้ครั้งนี้เนี่ยจึงนำรายได้ของครูเองเนี่ยฮะซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตมาชำระหนี้ตัวมันเอง แทนที่จะเป็นการปลดหนี้ลดหนี้อะไรต่างๆ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการ สร้างวินัยทางการเงินที่อาจจะไม่ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีแคมเปญนี้ขึ้นมา
สินเพื่อประชาชน